โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปั้มคนเข้ากลุ่มนะครับ นี่นะ อย่าลืมเปิดสาธารณะด้วยครับของกลุ่มนะครับ แล้วก็ขั้นตอนแรกให้มาที่หน้าเว็บไซต์ของ LikeM ได้เลยนะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ติ๊กในช่องเสียบตรงนี้เพื่อสมัครสมาชิกได้เลยนะอ่า นี่นะหลังจากสมัครสมาชิกแล้วให้ใส่ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะ หลังจากหลังจากเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ LikeM แล้วนะครับ ให้ไปที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับนี่นะเลือกหมวดหมู่ที่ต้องการปั๊มนะครับ Facebook ไอ จี TikTok YouTube นะครับ สามารถเลือกใช้บริการต่างๆ ได้เลยนะ วันนี้จะมาเป็นของอันนี้นะครับ เพิ่มคนดูเข้ากลุ่ม Facebook นะครับ กดเข้าไปเลยนะ นี่ก็จะเป็นบริการมีบริการเดียวนะครับนี่นะอันแรกกดเข้าไปรอบหนึ่งนะ คำอธิบายให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้นะ วิธีการลิงก์ให้มาที่หน้ากลุ่มของตัวเองนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์กลุ่มได้เลยนะครับอย่าลืมปรับกลุ่มเป็นสาธารณะด้วยนะงั้นไม่สามารถปั๊มได้นะครับ เดี๋ยวมาวางไว้ในส่วนของลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะ นี่ก็เป็นขั้นต่ำ หนึ่งพัน คนนะจะปั๊มเป็น หนึ่งพัน คนนะครับนี่นะ หนึ่งพัน คนนะค่าบริการ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ อ่ากดสั่งซื้อเลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ให้จำรหัสตรงนี้ไว้นะ สองศูนย์สี่หก นะครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสาธารณะ เอ้ย สถานะได้นะ นี่นะครับ รหัส สองศูนย์สี่หก นะครับ นี่นะ สถานะ รอดำเนินการอยู่นะครับ วิธีการเติมเงินหรือเติมเครดิตนะครับ คลิก คลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการที่ต้องการเติมเงินนะครับ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet แล้วก็ต่ออังเปานะครับ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะ บริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะเรทราคา ของทุกบริการนะครับ สามารถเช็คได้หมดเลยนะอันนี้การติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ สักครู่นี่นะครับ แจ้งเรื่องนะครับ สามารถแจ้งเรื่องพวกยอดไม่ขึ้นเติมเงินไม่เข้าสามารถแจ้งแอดมินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ อ่าเรามาดูยอดกลุ่มเราดีกว่ามีกี่คน อ้าว ขึ้นมาเรียบร้อยนะจาก สี่พันสามร้อยเมื่อสักครู่นะครับ เป็น ห้าพันห้าร้อย แล้วนะ น่าไวมากเลยครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ใครที่สนใจปั๊ม คนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ของ LikeM ไว้ในคอมเมนต์ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ